ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะคะ หน่วยงานทางการศึกษา ร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาทั้งหมดในจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ก็เป็นหน่วยงานสุดท้ายนะคะ ที่จะเป็นเจ้าภาพ เราก็ตกลงกันนะคะ ว่าจะจัดวันที่ 11 กันยายนนะคะ ที่โดม สนามกีฬาอบจค่ะ ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะคะอบจนะคะ ที่สนับสนุนสถานที่นะคะสำหรับวันนั้นนะคะ ทุกท่านมาทุกท่านจะได้บุญกันมากเลยค่ะ เพราะว่าเราเชิญหน่วยงานทางการศึกษาทางการศึกษาพิเศษนะคะ มาร่วมทำผ้าป่านะคะ ร่วมบุญกับหน่วยงานทางการศึกษานะคะ เพื่อจะสนับสนุนให้กับช่วยค่าน้ำค่าไฟใน ให้กับหน่วยงานทางการศึกษาพิเศษนะคะ และสำหรับ ทางศึกษาธิการจังหวัดนะคะ เป็นหน่วยงานที่ประสานหน่วยงานทางการศึกษาทั้งหมดนะคะ เราได้ลงพื้นที่และได้เห็นความยังมีโรงเรียนที่ยังขาดแคลนนะคะ อุปกรณ์นะคะ แล้วก็ในเรื่องของ หนังสือนะคะ หากมีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะ ที่มีหนังสือนะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เราก็ยินดีที่จะรับบริจาคนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเป็นหน่วยงานประสานให้นะคะ ให้กับไปยังโรงเรียนที่ขาดแคลนนะคะ ก็วันนั้นทุกท่านก็จะได้บุญกันมากเลยค่ะ แล้วก็ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะคะ ร่วมกับทางการชาติจังหวัดนะคะ เราได้ลงพื้นที่นะคะ เห็นกับความเด็กเนี่ยค่ะ ที่ว่าบ้านเกี่ยวกับไฟไหม้ภัยพิบัติเนี่ย เราก็จะได้ระดมทรัพยากรโดยการจำหน่ายเข็ม SDG นะคะ เพื่อที่จะเป็น นำเงินนะคะ ไปซื้อของไปบริจาคให้กับเด็กที่ประสบภัยพิบัติค่ะ อันนี้เราทำร่วมกับ กาชาดจังหวัดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดช่วยมาสนับสนุน
ครับ ก็เรียนท่านเอกลินหนุนภักดีนะครับผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสิงห์บุรีนะครับท่านปริศนาสมบัติโยธินผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับท่านอัยการจังหวัด ท่านสำรองวราดิศรท่านรองปรีชา นะครับรองอัยการจังหวัดสิงห์บุรี ท่านผู้การนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับเพื่อนๆข้าราชการและก็ท่านสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เชื่อว่าพวกเราคงจะต้อง ตัดสินใจก่อนตั้งแต่เช้าเลยนะวันนี้ว่า เราจะเลือกกินอะไรดี ซึ่งเยอะเหลือเกินนะครับ อาหารหลักก็หลายอย่างขนมก็เยอะ นะครับเครื่องดื่มก็มาก นะครับ ความจริงแล้วจัดถึงเที่ยงพวกเราจะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ครับ ก็แต่ละอย่างก็อร่อยทั้งนั้นเลยนะครับผมก็ขอแบ่งได้แค่2อย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพก่อนนะครับ ทางหน่วยงานทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับวันนี้ต้อนรับกัน ทุกท่านด้วยความอบอุ่นนะครับแล้วก็ อยากจะเห็นทุกท่าน อิ่มกลับไปนะครับ กลางวันก็คงจะไม่ต้องตัดสินใจทานมากนะครับเพราะตอนเช้าเนี่ยเราจะต้องโปร่งให้มากที่สุดนะครับ ช่วงนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรมกัน เยอะนะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วก็เดือนนี้ก็ยังเดือนเป็นเดือนแห่งความปิติของคนไทยทุกคนเป็น เดือนแห่ง การเฉลิมฉลองนะครับที่ เมื่อเดือนที่แล้วก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในเดือนนี้ก็ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงท่านเจริญพระชนมพรรษาครบ 92 พรรษานะครับเราก็จะมีกิจกรรมกันหลายอย่างนะครับ
ไทยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
ครับผมก็ขอ ยึดตรงกับยุทธศาสตร์ของสิงห์บุรีของเราที่พยายามจะดูแล เรื่องอาหารปลอดภัยนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีกลุ่มที่ผลิตอาหาร ปลอดภัยหรือเป็นเกษตรออร์แกนิกเกษตรอินทรีย์มากๆนะครับ เมื่อวานไปเยี่ยมชมโคกหนองนาของพี่ก๊อฟที่ค่ายบางระจันนะครับตรงนั้นก็เริ่มมีการนำ เชื้อจุลินทรีย์ตัวหนึ่งที่ผลิตได้โดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ
ส่งมอบถ้วยกาแฟนะครับให้กับหน่วยงานเจ้าภาพในครั้งต่อไปครับผม ครับก็เป็น หน่วยงานในสังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสิงห์บุรี
นายกเหล่ากาชาดนะคะคุณแม่ภรณีนะคะธนาคมานุสรณ์ท่านหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดสิงห์บุรีทุกท่านนะคะวันนี้กระทรวงเกษตรนะคะก็เป็นเจ้าภาพสภากาแฟครั้งที่ 11 นะคะเดิมทีเนี่ยเราจะพาทุกท่านไปเป็นสภากาแฟ in the garden นะคะในสวนของครูอีฟนะคะซึ่งเราก็เตรียมพื้นที่แล้วก็นั่งทานกันแบบ location มีต้นไม้มีอะไรนะคะสวยงามแล้วก็ background เป็นทุ่งนาข้างหลังแต่เผอิญด้วยฟ้าฝนนะคะไม่เป็นใจก็คิดว่าตัดสินใจถูกที่ move มาที่นี่นะคะเพราะว่าเมื่อคืนเช้าก็ยังตกอยู่เลยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรทุกท่านนะคะวันนี้เรามีข้าวต้มไรซ์เบอร์รี่ที่เป็นสินค้าคิวนะคะของท่านเกษตรจังหวัดกสร่วมกันนะคะเรามีข้าวมันไก่นะคะของสำนักพัฒนาที่ดินนะคะกับปฏิรูปที่ดินทราบว่าท่านพัฒนาที่ดินเนี่ยวันนี้ไปอบรมแต่ว่าเจ้าหน้าที่ทำเองเลยนะคะ น้ำจิ้มนั้นไม่ใช่น้ำหมักนะคะ อันนั้นคือทำเองนะคะ แล้วก็ มีข้าวแกงนะคะของคุณแม่ได้รับความเมตตาจากคุณแม่นะคะ แล้วก็มีก๋วยจั๊บนะคะของท่านปศุสัตว์นะคะ กับท่านจัดรูปที่ดิน นอกจากนี้น้ำที่ท่านดื่มทุกอย่างกาแฟนะคะ นม ถั่วเหลืองต่างๆ ก็ได้รับความเมตตาจากทางชลประทานนะคะ ก็จะมีของบำรุงราษฎร์นะคะ ทางยางมณีแล้วก็ทาง ชาวเกษตรนะคะ นอกจากนี้ยังมีขนมนะคะ ขนมก็จากทางสำนักงานกรมบัญชีกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะคะ สำหรับสถานที่สวยๆนี่นะคะ ก็ได้รับความเมตตาจากชลประทานจังหวัดนะคะ ทางมหาราชนะคะ ก็ร่วมกันจัดเราพยายามจัดให้ดีในแบบในสวนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยก้านทุกท่านนะคะ ก็มีอาหารของท่านประมงนะคะ มีข้าวเหนียวปลานะคะ กับศูนย์เพาะเลี้ยงร่วมกันนำมาบริการให้กับหัวหน้าสวนนะคะในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่สองก็คือต้องขอขอบคุณท่านสื่อวันนี้เชิญสื่อมาด้วยนะคะ หน่วยงานในสังกัดเราจัดงานก็ได้รับความเมตตาจากพี่ๆสื่อนะคะทุกหน่วยราชการเลยวันนี้ก็ได้เชิญสื่อ มาร่วมรับทานอาหารร่วมกันด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องนะคะ หรือว่าอาหารไม่อิ่มอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรของเราจังหวัดสิงห์บุรี 13 หน่วย เรายินดีที่จะร่วมมือบูรณาการการทำงานกับทุกหน่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดท่านผู้ว่านะคะ ของท่านศาลนะคะ หรือภาคเอกชน
แล้วก็ยังมีต่อเนื่องนะครับหลังจากสภากาแฟแล้วนะครับ จะมี การมอบทุนการศึกษาให้เด็กออทิสติก แล้วก็เด็กที่พิการนะครับโดยมูลนิธิคุณอุ้มนะครับจะมามอบทุนการศึกษาให้เด็กพิเศษที่จังหวัดสิงห์บุรี
เทคนิคเทคนิคอยู่ไหนเอ่ย